Sherlock Hoon วันนี้จะพาทุกคนไปเจาะลึกกับอีกหนึ่งหุ้นขวัญใจมหาชนที่มีทั้งเสน่ห์ภาพจำและการเติบโตแบบก้าวกระโดดอย่าง AOT เคยสร้างผลตอบแทนอย่างเป็นกอบเป็นกำให้กับนักลงทุน ภายหลังจากการย้ายศูนย์กลางสนามบินจากดอนเมืองสู่สุวรรณภูมิ แต่คำถามสำคัญในวันนี้ก็คือ ยุคทองของ AOT สิ้นสุดลงแล้วหรือยัง พบกับสืบสต็อก Sherlock หุ้น หลายคนอาจยังจำภาพ AOT ในยุคที่ราคาหุ้นพุ่งแรงบวกขึ้นมา 5-6 เด้ง ยุคที่ Capacity โตแบบก้าวกระโดด ยุคที่นักท่องเที่ยวจีนมาเป็นคลื่นสึนามิ และยุคที่ทุกอย่างส่ง AOT จากหุ้นธรรมดากลายเป็น Super Growth Stock แต่ปัจจุบันโลกเปลี่ยน demand เปลี่ยนโครงสร้างการท่องเที่ยวเปลี่ยน AOT จึงค่อยๆ เปลี่ยนจากสถานะหุ้นเติบโตแรง สู่หุ้นโครงสร้างพื้นฐาน ที่เคลื่อนไหวตามวัฏจักรเศรษฐกิจมากกว่า Story Growth เมื่อเปิดแฟ้มข้อมูลจะพบ 4 หลักฐานสำคัญที่บอกว่ายุคเติบโตแบบก้าวกระโดดของ AOT จบไปแล้ว หลักฐานแรกคือการย้ายจากดอนเมืองไปสุวรรณภูมิ คือ game changer ที่ผลักดัน AOT ขึ้นอีกระดับ เป็นการเพิ่มศักยภาพแบบครั้งเดียวในรอบหลายสิบปี หลังจากนั้น AOT ก็ขึ้นแท่นผูกขาดแทบจะเบ็ดเสร็จ แต่วันนี้ Capacity ทางกายภาพแตะระดับสูงสุดไปแล้ว การโตต่อจากนี้จึงเป็นเฟสย่อยไม่ใช่ก้าวกระโดดอีกแล้ว หลักฐานที่ 2 ราคาหุ้นสะท้อนยุคทองไปครบแล้ว AOT เคยถูก re-rate จาก small cap ไปสู่ big cap คุณภาพสูง ราคาหุ้นจึงพุ่งแบบ 5-6 เด้ง แต่ทุกอย่างถูกสะท้อนจนเต็มมูลค่า ต่อจากนี้ผลตอบแทนมีแนวโน้มจะเป็นแบบไปเรื่อยๆ มากกว่าพุ่งแรง หลักฐานที่ 3 นักท่องเที่ยวจีนไม่ใช่พระเอกคนเดิม จากเดิมนักท่องเที่ยวจีนเดินทางเข้าไทยระดับ 10-11 ล้านคนต่อปี วันนี้กลับมาเพียง 60-65% ของเดิม ทั้งจากพฤติกรรมที่เปลี่ยนไป เที่ยวใกล้ เน้นปลอดภัย เลือกประเทศพรีเมียม แถมยังมีคู่แข่งเพิ่มขึ้นทั้งเวียดนาม ญี่ปุ่น และเกาหลี นี่คือการเปลี่ยนแปลงแบบโครงสร้างไม่ใช่แค่ชั่วคราว หลักฐานที่ 4 ผู้โดยสารฟื้นแต่ยังไม่ใช่ new high ในปี 67 ตัวเลขนักท่องเที่ยวขยับเพิ่มขึ้นมาที่ราว 35 ล้านคน ฉายแววเข้าใกล้ก่อนโควิดที่ระดับ 40 ล้านคน แต่คำว่ากลับมาใกล้เดิมไม่ใช่เริ่มยุคใหม่ เพราะเพดานของธุรกิจนี้อาจไม่สูงกว่ายุคก่อนโควิดเท่าไหร่แล้ว เห็นได้จากปีนี้ที่คาดว่านักท่องเที่ยวจะลดลงเหลือราว 33 ล้านคน เมื่อเอา AOT ไปสแกนเชิงโครงสร้างจะเห็นภาพชัดว่า AOT ยังเป็นบริษัทที่มีรายได้มั่นคง กระแสเงินสดแข็งแรง และแทบจะไม่ล้มง่าย แต่ในแง่การเติบโต AOT วันนี้เหมือนระบบสาธารณูปโภค เช่นท่าเรือ หรือโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่ที่โตตาม GDP และวัฏจักรท่องเที่ยวของโลก ไม่ใช่หุ้นที่สามารถโตแบบนำประเทศได้อีกเหมือน 5-10 ปีก่อน แม้แนวโน้มการเติบโตแบบก้าวกระโดดดูเหมือนจะสิ้นสุดลงแล้ว แต่การปรับขึ้นค่า PSC ล่าสุดช่วยเพิ่มรายได้ตามโครงสร้างค่าบริการ แม้ไม่ใช่ game changer เท่าการขยายสนามบิน แต่ก็เป็นแรงเสริมสำคัญที่อุด margin และช่วยให้ฐานรายได้แข็งขึ้นในระยะยาว นับเป็นปัจจัยบวกแบบค่อยเป็นค่อยไป นอกจากนี้ดีลสัมปทานดิวตี้ฟรีและกิจกรรมเชิงพาณิชย์กับ King Power มีความชัดเจนมากขึ้น หลังปรับโครงสร้างใหม่ ช่วยลด overhang ระยะยาว และช่วยให้รายได้ Non-Aero ของ AOT เดินหน้าได้อย่างมีเสถียรภาพ ความชัดเจนใน 2 ประเด็นนี้ทำให้ราคาหุ้น AOT ฟื้นจากจุดต่ำสุดในรอบเกือบ 10 ปี กลับขึ้นมายืนเหนือระดับ 50 บาทได้ เรื่องราวของ AOT จึงเป็นบทเรียนชั้นดีในเรื่องความคาดหวังของนักลงทุน ยุคหนึ่ง AOT คือ Super Growth Stock จากการเปิดสนามบินใหม่ การมาของนักท่องเที่ยวจีน และ demand ที่ล้นระบบ แต่ในวันนี้story เปลี่ยนไปสู่หุ้นมั่นคง รายได้เสถียร มีอำนาจผูกขาด และโตตามรอบเศรษฐกิจ สอดคล้องกับความเห็นของนักวิเคราะห์ใน IA Consensus ที่ส่วนใหญ่กลับมาปรับคำแนะนำเป็นซื้ออีกครั้ง แต่ราคาที่พุ่งแรงตอบรับข่าวการปรับขึ้นค่า PSC และข่าว King Power ทำให้ราคาหุ้นเต็มมูลค่าพื้นฐานไปแล้ว เมื่อแกะรอยทุกชั้นของ AOT จะเห็นชัดว่ายุคเติบโตแรงแบบก้าวกระโดดได้สิ้นสุดลงแล้ว ทั้งเพดานผู้โดยสารที่ไม่สร้าง new high และ demand นักท่องเที่ยวจีนที่ไม่เหมือนเดิมทำให้ AOT วันนี้ยืนฝั่งหุ้นโครงสร้างพื้นฐานมากกว่าหุ้นเติบโตแรง แม้ไม่มีเกมใหญ่แบบสุวรรณภูมิ แต่การขึ้นค่า PSC และความชัดเจนของดีล King Power ยังเป็นตัวช่วยหนุน margin และเสถียรภาพระยะยาว จนภาพรวมคล้ายหมดรอบทอง แต่ยังแข็งแรงและมั่นคง